เพจรวบรวมผู้โดนโกงตอบเรื่องไบร์ทลั่นมีข้อมูลจริงแต่รอมดดำออกมาพูดก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมซึ่งแอดมินเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D มีความเคลื่อนไหวอีกแล้วหลังจากที่ไบรท์วชิรวิชญ์พระเอกชื่อดังให้สัมภาษณ์กับวันบันเทิงยอมรับว่าลงทุนกับ Forex 3D จริงแต่ตนเป็นเพียงแค่เหยื่อคนหนึ่งจุดเริ่มต้นมาจากเห็นทุกคนรอบตัวลงทุน Forex 3D นานเป็นปีๆและเห็นว่ามันได้จริงก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะโอเคน่าจะเชื่อถือได้จึงนำเงินก้อนแรกที่ขอแม่มา 50,000 บาทไปลงทุนในวันแรกมันได้เงินจริงๆและก็ได้มาเรื่อยๆจึงนำเงินรายได้จากการทำงานทุกชิ้นและรายได้ต่างๆลงทุนใน Forex 3D ไปหมดเป็นเงิน 775,000 บาทและยืนยันว่าไม่มีใครชักชวนตนถ้า DIS จะเชิญตนไปให้ข้อมูลหรือไปเป็นพยานก็พร้อมจะให้ความร่วมมือซึ่งทางเพจก็บอกว่าอยากรอดูมดดำคชาภาจะออกมาคิดเห็นในรายการแฉก่อนว่าส่วนชาวโซเชียลแห่สนั่นเม้นขอรอดูข้อมูลแอดเพิ่มก็บอกไปแล้วว่า 775,000 บาทเป๊ะๆข้อมูลในมือแอดมินอะของจริงแต่วันนี้แอดยังไม่ขอออกมาพูดอะไรเพิ่มเติมนะครับอยากรอดูคุณมดดำจะออกมาให้ความเห็นในรายการแฉก่อนช่วงพักหลังแกอ่านข่าวแบบเป็นกลางมากขึ้นมากขึ้นไม่ได้อวยแกนะครับเลยอยากฟังความเห็นของคุณมดดำก่อนผมหมายความว่าอย่างนี้จริงๆนะไม่ได้แซะผมดูแกอ่านข่าว Forex 3D มาโดยตลอดและผมยอมรับในความเป็นมืออาชีพของแกที่เป็นพิธีกรแถวหน้าระดับเดียวกับพี่หนุ่มกรรชัยส่วนคุณบอยวันบันเทิงผมว่าแกไปเอาดีดังด้านสายกฎหมายนี่น่าจะ work เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าไปเป็นทนายสายแก้ต่างให้กับจำเลยเลย เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องรอเพจผู้รวบรวมโดนโกงว่าเขาจะออกมาพูดหรือมาอธิบายจุดไหนอีกนะครับคุณผู้ชม